ในนามของข้า Lei heng คาโปแห่งนิ้วโป้งหนึ่งในสิบดาบแห่งบุรพาทิศตะวันออกข้านั้นจะสับบ้านอเจ้าด้วยดาบของข้าเล่มนี้เฮ้ เฮ้ ยา เฮ้ ฮะ ยา ฮะ ฮะฮะฮะ เฮ้ ฮึมยา เฮ้อพวกอเจ้าริไม่เลวเลยนี่นาทำให้ข้ารู้สึกคุ้มค่ากับกระสุนหน่อยสิ เฮ้ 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 ฮึมเฮ้ เฮ้ยา ฮะ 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 เฮ้ เฮ้ ยา ฮะ ฮะ อ๋อเจ้าก็มองมาทางข้าดิสิถ้าไม่อยากที่จะให้ศีรษะของเจ้าขาดนะนะเฮ้ เฮ้ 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 เย อะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่โครงการที่ง่ายกันไปหน่อยเหรอเฮ้ เฮ้ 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 ฮึม ข้าจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่แล้วนะ อ๋อเจ้าอย่ารีบตายกันซะก่อนล่ะเดี๋ยวมันจะหมดสนุกเอาเฮ้อ ฮะอะไรของอเจ้าหรือนี่นี่อเจ้าเหนื่อยกันแล้วเหรอหรือเฮ้ย มันต้องแบบนี้สิทำให้ข้ารู้สึกเครื่องติดขึ้นมาหน่อย มันต้องทำให้การเต้นรำนี่จบแบบสวยๆหน่อยจริงหรือไม่ ข้าจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่แล้วนะพวกอเจ้านั้นอย่ารีบตายกันซะก่อนล่ะเดี๋ยวมันจะหมดสนุกเอา เฮ้อ เฮ้อ มีว่าผู้ใดคิดที่จะล่าพยัคฆ์โดยที่ไม่เกรงกลัวการโดนขย้ำกันหรอกนะโว้ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ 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 มีว่าใครที่จะล่าพยัคฆ์โดยที่ไม่เตรียมตัวโดนมันขย้ำกันหรอกนะเว้ยเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยย่า ข้าขอพูดตามตรงเลยนะข้าค่อนข้างที่จะประทับใจที่อเจ้านั้นอุตส่าห์ผลักดันข้าจนมาถึงตอนนี้ดีได้ แต่ว่าแม่นางโยชิฮิเดะ ถ้าอเจ้าชักดาบตอนนั้นมาแต่แรกเจ้าก็คงชนะข้าไปนานแล้ว ไอ้แม่เหี้ยเลย